สวัสดีกันด้วยนะครับผมช่องเมมินัสซีโร่นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าอ่า sixteen bit trader หรือ สิบหก bit การเทรดนะครับ <laughs> นักเทรด สิบหก บิตนั่นแหละฮะเอาง่ายๆโอเค ไปเริ่ม new game กันเลยนะครับ Do you want to start new game Euros อ่าผมเพิ่งเล่นไปแล้วนิดนึงนะครับ ก็ start หนึ่งไปเลยครับ You are the child of humble merchant คุณนั้นเป็น ชายที่เป็นเด็กที่ ตัดไม้อยู่ใน อยู่ในราชวังของอาซาอาซาวารานะครับ แต่ เมื่อวันเกิดที่ ยี่สิบเอ็ด ของคุณเนี่ย away from your father return from a trip to the Northland อ่ะโอเคครับ ก็ คุณนั้นได้เดินทางไปกับพ่อของคุณที่จะกลับเมือง ในทริปที่จะกลับเมือง Northland นะครับ คือเมืองเมืองเหนือปะ Instead you receive word of his death จนกระทั่ง เอ่อในขณะที่คุณนั้นได้รับในการตายนะครับเดี๋ยวแปลให้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ตรงนี้เลย นะฮะโอเค ไป It's all suddenly became clear how when Tarot นะครับ มันค่อนข้างที่จะกระทันหัน ไปนะครับผม The richest นะครับ คนรวยที่เอ่อ merchants ก็แล้วช่างที่รวยที่สุด ในใน kingdom ในราชอาณาจักร didn't invite your father to do business ไม่ได้เชิญให้พ่อของคุณนั้น ทำงานกับเขา Out of kindness he want to use him เขาต้องการที่จะใช้ พ่อของคุณนั้นที่จะโอ้โหเฮียคำยากด้วย uh, thus you have war I am to take โอ้โห มาทะเลาะ to take his place as the richest merchant in the kingdom โอเคกันเดี๋ยวไปให้ข้างล่างแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมแปลไม่ออกแล้วตรงนี้ This will not be easy นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ As you need to get at least คุณต้องหาเงินเนี่ย มาอย่างน้อยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านหนึ่งล้านทองเลยนะ ทองหนึ่งล้านเหรียญเลยนะโอเค but you feel the fate แต่คุณรู้สึกได้กับว่าเอ่อ fate fate อ่า fate ความเชื่อมั่น is on your side ได้โชคชะตาได้อยู่ข้างคุณแล้ว เออ fate โชคชะตาเฮีย โอเค this is an exchange office there is a มีเอ่อ มีเขาเรียกว่า มีจุดแลกเปลี่ยนเนี่ยทุกๆเมืองใหญ่เลยนะ there you can buy คุณสามารถซื้อ card อ่าไอเนี้ยไอเนี้ย <laughs> card อะอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ขายเพชรถ้าคุณมีมันนะ จงจำไว้ว่าคุณสามารถ เจอ someone to change you with a lucrative quest นะครับ บางคนที่จะแลกเปลี่ยนคุณที่จะชาร์จคุณนะด้วย quest ที่มัน lucrative นะครับ Visit the exchange นะครับ โอเค งั้นไปที่ exchange แล้วก็ sell diamond สองเหรียญที่คุณมีตอนนี้เลย จากครอบครัวของคุณไงล่ะ ไปที่ exchange นะครับผม diamond sell โอเค ได้มาแล้วนะครับ Marketplace is a place Marketplace เนี่ย เป็นที่ที่สามารถซื้อและขายได้ดี Monitor price carefully นะครับ มันเป็น เอ่ออะไรอะไรวะ กึ่งกลางของระหว่างราคาที่ดี แล้วก็จงจำไว้เสมอว่า minimum และ maximum price เอ่อ ราคา อะไรวะไม่ minimum แปลว่าอะไรวะเดี๋ยวคิดก่อน อ่ะเดี๋ยวแปลข้างล่างแล้วกันนะ เหมือนเดิม minimum แล้วก็ maximum นะครับ ผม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 เข้าใจนะ แต่ผมไม่สามารถอธิบายได้มันแปลว่าอะไร For each article นะครับ buy cheap อ่าฮะ ก็บอกว่าซื้อถูกขายแพง ก็บอกว่าเนี่ยซื้อมาถูกก็ขายมาแพงนะครับ Remember จำไว้ว่า some of the good will only be available to you after you earn the right reputation ไป เอ่อ ที่เราต้องการก็คือ เอ่อในโรงเหล้าคุณสามารถที่จะจ้างคนช่วยของคุณมาที่จะอะไรสักอย่างไอ้เหี้ยอ่านไม่ออกแล้ว by buying them beverage the rumor you might hear can consultation help you with your business นะครับ จะช่วยคุณกับ business ของคุณนะครับ You can also meet someone who need your help นะคุณสามารถเจอใครบางคนที่สามารถช่วยคุณได้และ is willing to pay you handsomely for it. Visit the tavern and buy someone a drink. เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน วันนี้ผมจะซื้ออะไรนะครับ อาหารเหรอ Food ก็ต้องซื้อเหมือนกันนะอาหาร เราต้องดูนะครับราคาซื้อมันซื้อ ซื้อถูกขายไปโอเคเดี๋ยวปิดเสียงแป๊บหนึ่งโอเคมาต่อกันเลยนะครับ เราให้ไปที่โรงเตี๊ยมไหม แล้วก็ที่จะจ้างคนมา Do you want to hire mercenary is cost five gold in advance มาจ้างมาคนหนึ่ง บอกว่า you can slide the map นะครับ คุณสามารถเลื่อน map ได้ด้วยเมาส์ของคุณนะครับ slide แบบ The place you can go to are marked with green indicator. Remember, never follow your tracks.
เอ้ย trace back and travel to place you have just visit. The price will soon even in those town นะครับ ก็คือว่าราคาที่นี่กับราคาที่อีกเมืองนึงอาจจะไม่ได้ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ซื้อไปแล้วกัน Also, please note that hiring a higher number of will save you from some event, but the cost of your travel grow. โอเค เราสามารถซื้อเบียร์ให้ได้นะครับผม แล้วสามารถจ้างคนได้ด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอไปซื้อของกันก่อนครับ อาหารสักหน่อย ซื้ออาหารมาสัก อ่าสิบ เอ้ยสัก สักสิบอันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ อาหารนี่จำเป็นนะครับ แล้วก็ผ้านะครับ ผ้าซื้อมาสักห้าแล้วกัน ไป ลุยกันเลย ไป map ต่อไปนะครับ The map นะครับ เอ่อ แผนที่เนี่ยจะช่วยคุณที่จะตัดสินใจที่จะคุณจะไปที่ไหนนะครับ จำไว้ว่าคุณ คุณไม่จำเป็นที่จะต้อง carry any good to travel นะครับ If article are expensive เมื่อกฎมันราคาแพงในที่หนึ่ง มันจะดีกว่าไหมถ้าเราเดินทางโดยไม่มี cart ที่มัน than to buy high and lose your money on the transfer โอเคครับ มันบอกว่าไปเมืองที่เป็นสีเขียวได้นะครับผม งั้นเราไปมิเดลิน Study Lumberjacks who strength is great นะครับ They are said to be werewolf or cry to giant, but most say they are gutter of โอเค เอาไว้ก่อน อันนี้คือ uh, the most beautiful and laziest <laughs> people even see the face of ผมว่าที่เนี่ยแหละครับ น่าจะ work ไปเลย โอ้โหแปดวันแล้วก็เก้าสิบหกโก นี่วะไป Your trip went smoothly วันแรกนะครับผม วันที่มีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห ราคา ราคาแปดบาทสิบหกบาทเท่ากันเลยว่ะอ่าไม่ work ไม่ work ที่นี่ไม่ work ว่ะ กลับเมืองเราดีกว่าเราไปเราไปโรกูดอสกัน โอเคสิบหกโกนะฮะ โอ้ยเฮีย bandit มันขโมยเงินกูไปให้สองโกแล้วก็เดี๋ยวไอ้แท็กดีเลย search ดิ you search เดี๋ยวโอไมนะครับ คุณได้ diamond มาสองอัน search อีก โอเค ไป กลับที่เดิมกันดีกว่า ต้องกลับไปที่นี่ที่เดียวนะ เราจะไปขายทองกัน เราจะกลับไปขายเพชรกันก่อนนะครับ เพชร โอเค buy card ได้นะฮะ เราไม่ต้อง buy เอ่อ คาเพชรราคาที่นั่นมันเท่าไหร่นะ ซื้อมาสี่สิบห้าโอ้ยยี่สิบเอ็ดบาทละเก้ากับสิบเอ็ดบาทครับ สิบแปดเราเราซื้อมาตอนนั้นเราซื้อมาแปดบาทเราซื้อมาสิบบาทนะครับ ยังยังยังไม่ถูกใจ ไปนี่กันดีกว่า โอเคครับ sell เท่ากับราคาขายแล้วฮะทีนี้ buy แพงกว่า sell ถูกต้องแล้วครับแต่ sell เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราซื้อมาเท่าไหร่นะ ห้าอันสองร้อยห้าอันสองร้อยยี่สิบบาทยัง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 ไม่พอ ไม่พอใจเท่าไหร่ เราจะไปอาวิสันกันนะครับ เดินทางไปเรื่อยนะฮะ โอเคครับสิบเอ็ดบาทกับยี่สิบอันนี้ขายได้นะครับ sell ไป เอ่อสักห้าอันแล้วกัน no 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 สิบอันไปเลยแต่ผมว่าอาจจะมีที่ดีกว่านั้นนะครับก็ขายสักห้าอัน โอเคครับได้เงินมาเล็กน้อยแล้วทีนี้ เราจะกลับ เราจะไป นี่ต่อ ที่เดิมนี่หว่าไปนี่ดีกว่า โอ้ยี่สิบยี่สิบโกได้อยู่ โอเคครับที่นี่ ราคานี้เพิ่มขึ้นแล้วนะฮะ ไม่ work ว่ะ ราคาคาเพชรกับอันนี้มันก็แพง อืม เรามีอยู่สี่อันแล้วนะครับตอนนี้สิบเอ็ดบาทยังไม่พอใจสำหรับผมอะ เอาไปที่อื่นเนี่ย ไปที่ไหนดี เราจะไปที่นี่ครับไปที่เมืองหลวงกันเลย เอ่อ สิบสองบาทกับยี่สิบสองเหรียญโอเคได้อยู่ sell เยี่ยมเลย ไม่คุ้มอ่ะรู้สึกแม่งแปลกๆว่ะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไปทาคัสต่อ ดู สิบสามและยี่สิบสี่นี่แหละขาย ยี่สิบสี่ ไม่ work เลย รู้สึกแม่งราคาแพงแปลกว่า search you search the root of but found nothing ไม่เจออะไรเลย ก็คือได้เล่นใหม่แล้วไอ้เหี้ยดูท่าแล้ว อืมยี่หกไปจัด sell โอเค อืม อื้อหือราคามันแพงขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ เอาซื้อซื้อสิบเจ็ดบาทนะ เอาซื้อมาสัก สักสองอันแล้วกันนะครับ ซื้อข้าวมาสอง ก็ไปขายเมืองอื่น เอ้ยแต่ว่าได้เล่นใหม่ว่ะดูท่าละ มันจะได้เล่นใหม่ ทำไมเราหาไม่เจอเลย สิบห้าเราซื้อมาสิบสามบาท กำไรอยู่สองบาท ไม่ work แฮะ อืมเหมือนกลับมาที่เดิมเลยว่ะ สิบแปดกับสิบหก สิบหกบาทละ ไม่ work ไม่ work น่าจะไปทางนี้นะน่าจะเล่นใหม่เนี่ยเล่นใหม่เหรอ กลับเออเดี๋ยวกลับไปทางเดิมแล้วกันครับ ไป รีบกลับไปเร็วที่สุดนะครับ Game over นะ เริ่มใหม่เลยแล้วกัน เออตอนแรก โอเคครับ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ อันนี้มารีวิวเฉยๆนะครับ ไม่ได้มาอัด มาเล่นให้ดูนะครับ ผมก็จะนะครับ มาเล่นแบบนิดๆหน่อยๆให้ดูนะครับ โอเคมาถึงแล้วเราจ้างคนก่อนแล้วกันนะครับ โอเค จ้างไปห้าคน สามารถรับ quest ได้ที่นี่นะครับ quest Stop right there you shall not pass a never mind สปายไปที่สปายนะครับ ไปช่วยกัน ไอ้ quest มาละ ทีนี้เราจะไปที่สปายกัน มันจะเคยผ่านมา โอ้โห อยู่นู่นเลยเหรอ ได้ดิ ไป เอ่อ You don't have enough money make sure sell something good โอเคครับ อืม ไปไม่ถึงงั้นก็ต้อง ซื้ออาหารไปก่อนแล้วกัน โอ้สิบแปดสามสามแพงจังวะ เจ็ดสิบห้าแปดสิบสี่โอ้แพงมาก ไปดิ คือสักอันละกันอันนี้ อันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่ง อันละอัน โอเค ลุย กันเลยนะ เดี๋ยวเอาไปนี่ก่อน ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ด เฮ้ย ราคาที่นี่ถูกจัดเลยอะโอ้ยซื้อดิ รออะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิบอันไปหกสิบวะ ซื้อได้แค่หกอันนะอ๋อสิบหกอัน โหเหลือแปดบาทเฮียทำอะไรไม่ได้ละ Search โอ้สิบแปด diamond โอ้ my god this กลับเมืองเร็วอย่างรวดเร็วมาขาย diamond ก่อน โอ้สองพันแปดครับผมเรียบร้อยได้ quest มาอีกแล้ว ฮิติครอ เออก็ You have a title of Hawken ที่ไหนนะลืมแล้ว ไม่ได้อ่านด้วยแต่ไปสปายก่อนนะครับ Yes. เฮ้ย Spice เย็ดแม่ ยังไงสไปฟ์ Thank you for your help. It delay my heart to โอเคปั๊บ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  โลแกสอะ โลแกสโลแกสอยู่ตรงไหนวะ ไปเราไปนี่กันฮิติคอครับ ไปดูซิราคาผมซื้อมาสิบบาท โอ้ยเนี้ยซื้อมาแพงมากครับเจ็ดสิบห้าแปดสิบสี่อ่ะไอสัตว์ซื้อมาแพงจัดเลย เนี่ยขายไปเลยครับ เออเดี๋ยวดูเมืองที่มันขายดีๆดีกว่า เดี๋ยวไปที่ฮิติคอก่อนแล้วกันนะครับไปดูซิว่ามีอะไรป่ะ โอเคถึงแล้ว นี่ยังไงล่ะ Quest so you came back for the Duke chest be careful with it he แน่นอนสิวะ Take the chest to Sintaka นะครับ Get the knight the special win off for low gas low gas อยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ย โลแกสโอ้โหไกลจัดเลย สินทา เลยเราไปเราได้ไหมเนี่ยครับนูราเซนไปกันไปกัน ดูสิ trader ยี่สิบแปดโอ้โหไม่พอไม่พอ ราคาข้าวนี่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมวะ ไหนดูสิ search ได้สาม diamond มาเยี่ยม กลับ ไปเร็ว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  ไปดูซิที่นี่มีอะไรดีๆขายมั่งสิบหกบาทกับยี่สิบเก้าเฮ้ยอันนี้มันรู้สึกดีนะแต่มันขายไม่ได้ ราคาแม่งแพงจังวะไอ้เหี้ยโลแกส โอ้ยโดนขโมยเงินไปอีกแล้ว ไหนวะ Get a knife the special wine Get a knife the special wine งงละไอ้เหี้ยพอละไอ้สัตว์ตอนนี้จบเพียงนี้กันแล้วกันนะครับ See you again next clip see you butters นะครับผม